สวัสดีค่ะ เรามาแลความสดความสมบูรณ์ของงัวที่สนามบันทุงคามินชนวันที่ยี่สิบห้าปีการค่ะสวัสดีค่ะพี่บ่าวสวัสดีค่ะน้อง
นะครับ
พี่ชื่ออะไรคะพี่
เจอซิดกับ
พี่ซิดนะคะ
เชนิวครับ
น้องนิวนะคะปีมาจากวัวชนแดนใต้นะคะ
ครับ
งัวพี่บ่าวชื่ออะไรคะพี่บ่าว
ครับผม
ไอ้ขาวอัศวินยอดปีชัยครับ
ข้าว
ขาวงามอัศวินพิจิตรชัยนะคะค่ะพี่มาจากไหนคะนี่
ครับปีชัย บานบานครับ
ลูกบานบานๆนะคะว่าตอนนี้อายุกี่ปีได้คะพี่บ่าว
ลูกบ้านครับ หกเจ็ดปีครับ
หกเจ็ดปีนะคะ ก็เป็นทายาทตอนนี้ครับพี่
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบนะคะ ก็ชนมาแล้วกี่ครั้งครับพี่หนุ่
ครั้งเดียวครับ
หนึ่งครั้งนะคะ ที่สนามได้มา
ถาลำครับ
ถาลังมานะคะ ใช้เวลากี่
ถาลำถาลำ
ถาลำใช้เวลากี่นาทีได้
ประมาณสามสิบได้ครับ
สามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงนะ
ครับ
ทางชนแบบไหนคะน้องก็
เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆนะคะนิสัยก็เป็นยังไงคะ
ยังมั่งอยู่เดียวกัน
หลักโทษไหม
ครับไม่ครับ
ไม่หลักโทษเลยเวลาเดินนะพี่ หลักโทษขุบหลักขุบมั้งไหมการขุบนี่
ไม่
ไม่มีเลยค่ะ พี่บ่าวเดินหัววันกิโลได้คะ
เจ็ดถึงแปดโลครับ
เจ็ดถึงแปดโลนะคะช่วงนี้เบาลงยังหรือว่าปกติอยู่เลยพี่
ครับเบาๆนิดครับ
เริ่มเบาลงแล้วนะคะน้องว่าเวลาก็ตุกูนี่กินหญ้ากินน้ำดีไหมคะพี่เบา
ปกติครับ
ปกตินะคะสมบูรณ์นะคะเรื่องหญ้านี่มีการชาลวกพี่เบาไปหาเองอะคะ
หามั่งจ่ามั่งครับ
ผสมประสานกัน
ครับ
พี่เบามีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะน้องว่านี่มีความสดความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์คะพี่
ริมรอยครับ
เต็มร้อยต่อชาวชนได้ไหม
ชนได้ครับ
ชนได้นะคะวันนี้อะ
วันนี้ชนได้
วันนี้พร้อมแล้วนะคะค่ะ
ครับ
ให้พี่เบาทั้งสองคนแล้วก็ควักตึก FC ค่ะพี่
ฝาก FC ทุกคนทุกท่านมาเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้ไอ้ข้าวกันครับ
ค่ะมาช่วยชมช่วยเชียร์กันได้นะคะที่สนามบันทุงขมิ้นชนวันที่ยี่สิบห้าปีกานะคะหัวโกนี้เป็นหัวโกเอกพิเศษสุดนะคะ เป็นกูที่ห้านะคะโกข้าวงามอัศวินพิจิตรใจปอโก นินจาเซมรั่วจัดจานะคะของน้องจัดจาโกนี้เดี๋ยวมากันซีเซนซองเบิ้ลบานนะคะ มาส่งแรงใจแรงเกียร์ให้ขายก็ด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะที่ให้ข้อมูลก็มาค่ะ